เปิดขายครับนะครับสำหรับธนบัตรใบละหนึ่งบาทใบนี้นะครับยังไม่ผ่านการใช้นะครับนะ เรียบกริบเลยนะครับ เป็นหมวด เลขสามตัวนะครับ นะเป็นแบบที่ เป็นธนบัตรแบบที่เก้านะครับ ของ รัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้เป็นในหนังสือนะครับ นะเป็นแบบ ธนบัตรแบบที่เก้า ตัวนี้จะเป็น เลขสองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมวดเลขสามตัวนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการ ซื้อเก็บไว้นะครับก็ สอบถามได้นะติดต่อสอบถามได้ นะครับ เป็นธนบัตรใบละ หนึ่งบาทนะครับ อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับด้านหลัง แล้วก็จะเทียบกันในหนังสือ ในหนังสืออาจจะคนละสีนะครับเพราะสีการพิมพ์มันไม่เหมือนกัน นะครับนี่คือใบจริงนะครับใบจริง สำหรับท่านที่ต้องการซื้อเก็บไว้ก็สอบถามได้ครับนะ ธนบัตรใบละหนึ่งบาทนะครับ